ประกอบเครื่องตัดหญ้า Dragonfly นะครับ GX35 นะครับผม เป็นเครื่องของ Dragonfly นะครับผม4จังหวะนะ ขั้นตอนแรกแล้วก็ ทำตามนี้เลยนะครับเอาตัวเครื่องกับตัวก้านมาใส่น็อตทั้ง4ตัวขันเข้าให้แน่น นะครับผม ชุดประแจเขามีมาให้แล้วนะครับผมเป็นประแจ L 2 เบอร์นะครับแล้วก็พวกน็อตเขามีมาให้หมดเลยนะครับจากนั้นมาคลายน็อตที่จะจับตัวแฮนด์นะครับเอาแฮนด์ใส่เข้าไปลองดูนะครับผม แกะออกมา แล้วก็ตัวนี้นะครับมันไม่มีตัวที่ไปชนนะคือเราจะแบ่งครึ่งกันนะครับผมระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ เราก็เลยต้องถอดออกมาดูนะครับอันนี้เราจะวัดระยะแล้วก็ขีดปากกาไว้แล้วก็สวมเข้าไปจนถึงขีดนะครับผมแล้วก็สวมอีกฝั่งหนึ่งเข้าไป ให้มันชนกันนะครับผมแล้วก็ทำการปรับตั้ง ตามที่ต้องการนะครับผมว่าเราจะเอียงไปเอียงฝั่งไหนก็ได้นะอิสระนะครับสองฝั่งนะครับแล้วแต่เราถนัดเลย และเราก็มาทำการขันน็อตเข้าให้แน่นนะครับผม ถ้าเกิดไปตัดแล้วไม่ค่อยรู้สึกไม่ดีก็ สามารถปรับตั้งได้นะครับผม แล้วเราก็จะมาใส่ตัวสายคันเร่งกันนะครับผม ก็จะถอดตัวฝาครอบกรองอากาศออกมาแล้วก็ เอาสวมเข้าไปนะครับผมอันนี้ไม่ได้โฟกัสให้ดูนะครับขออภัยด้วยนะครับผม ก็ใส่ไม่ค่อยยากนะครับผมใส่ง่ายๆนะใส่ตัวสายคันเร่งเข้าไปแล้วก็ปรับตั้งดูนะครับก็กดคันเร่งดูนะครับ จากนั้นก็ทำการ ใส่สายไฟนะสีแดงใส่สีแดงสีดำใส่สีดำนะครับผมสายไฟดับเครื่องนะครับตัวนี้แล้วก็เอาประแจมาขันล็อกน็อตนะครับตัวคันเร่งนะครับผม จากนั้นก็เอาตัวคีเวนไทที่เขาให้มานะมารัดตัวสายไฟกับสายคันเร่งนะครับผมเข้ากับก้าน ประกอบตัวการ์ดป้องกันเศษกระเด็นนะครับผม อันนี้สามารถ แล้วแต่เราเลยจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเอาขึ้นบนลงล่างได้หมดนะครับผมแล้วก็ขันน็อตเข้าให้แน่นแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นมาดูวิธีการใส่ใบนะก็สอดตัวประแจ L ที่ค่อยมานะครับไปล็อกนะครับแล้วก็หมุนน็อตออกโดยหมุนตามเข็มนาฬิกาจะหมุนออกหมุนทวนเข็มจะหมุนเข้านะครับผม เห็นไหม จะเป็นตัวล็อกแบบนี้เลยนะครับผม นะใช้ง่ายๆง่ายนะครับพวกนี้นะ เห็นไหมมันจะไปล็อกอยู่อย่างนี้อันนี้เป็นใบบังตอนะ และอันนี้ก็จะเป็นตัวจานเอ็นที่เขาให้มานะครับผมคือเขาแถมมาเลยนะครับผมตัวจานเอ็นนะครับก็ใส่ไม่ยากนะ กระปุกสีดำแบบนี้ครับส่วนมากผมไม่ค่อยใช้เอ็นนะมันเลอะเปื้อนตัวก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับผมกับตัวเอ็นจ้านะครับผมจะใช้ใบบังตอเป็นส่วนมากนะครับผม การใส่กระปุกเอ็นก็หมุนเข้าทวนเข็มหมุนออกตามเข็มนาฬิกานะครับผม ก็จะเป็นน็อตตัวเมียอยู่ข้างในกระปุกเอ็นหมุนเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องใส่ตัวฝาล็อกแล้วก็ตัวน็อตนะครับผม อันนี้เป็นใบวงเดือนที่ค่อยมาก็ใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับผมใบวงเดือนก็ใส่ให้ถูกทางทิศทางด้วยนะตัวนี้นะครับผมจะมีทิศทางการหมุนของตัวเครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับผมถ้าเกิดใส่ผิดด้านก็จะตัดหญ้าไม่เข้านะแล้วก็หมุนเข้าไหมบนเข็มนาฬิกานะครับผมตัวนี้เป็นกล้องหลังนะที่ผมถ่ายอยู่นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณ5นาทีนะ ก็ยาวหน่อยนะพยายามตัดให้สั้นที่สุดแล้วนะครับผมนะ ก็ได้มาประมาณนี้ท้ายคลิปก็จะมีการตัดหญ้าแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม แต่คลิปการแกะกล่องนะเป็นคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปหน้านะ ถ้าเกิดเอารวมกันนี่คือยาว10 นาทีนะครับเชื่อว่าทุกคนดูไม่จบแน่นะครับผม นะก็เลยขอแยกไว้เป็น2คลิปวิดีโอดีกว่าอันนี้คันออกนะครับตัวเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกามันจะออกนะครับผมและกรณีที่เราใส่ใบบังตอแล้วเราไปตัดโดนตอไม้อะไรเงี้ย มันจะน็อตมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆนะมันจะแน่นมากแนะนำให้ใช้ บล็อกไร้สายหรือบล็อกลมนะครับยิงออกเอานะครับผมนี้เราก็จะมาเติมน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเครื่องก็ อยู่ที่บริเวณก็เติมให้มันล้นนะตั้งเครื่องไว้ให้มันขนานกับพื้นแล้วก็เติมให้ล้นนะครับผมอันนี้คือระดับน้ำมันเครื่องนะ ก็เปลี่ยนบ่อยๆด้วยนะครับผมพยายามเปลี่ยนบ่อยๆนะครับน้ำมันเครื่องอย่าเสียดายน้ำมันนะครับผม จากนั้นเติมน้ำมัน 95 หรือ 91 ลงไปนะครับผม แล้วก็ปิดฝาให้แน่น กดแยกน้ำมันเปิดสวิตช์ก่อนนะครับกดแยกน้ำมันที่ใต้คาร์บูเรเตอร์นะครับผมให้เต็มระบบ จากนั้นก็ดึงคันโช้คนะครับผม ขึ้นมานะ แบบนี้นะครับแล้วก็สตาร์ทเลยนะครับโดยไม่ต้องเร่งคันเร่งนะ พอเครื่องติดแล้วก็ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับผม นะ จากนั้นเราก็จะมาเอาคันโช้คลงนี้เราทดสอบติดเครื่องดูนะครับแล้วก็สตาร์ทใหม่ก็ติดง่ายๆเลยนะครับผมเครื่องนี้ผมทดสอบการใช้งานไปแล้วนะร้อนไม่ดับไม่รวนไม่งอแงนะครับผมลองตัดทั้งวันหญ้าหนาๆนะครับเร่งแบบสุดๆจนเครื่องร้อนสุดๆเลยไม่งอแงครับเครื่องนี้ใช้งานดีมากๆเลยนะครับผม ค่าตัวก็ไม่ถึง2ใบเทาด้วยซ้ำไปนะครับผมตัวนี้คุ้มค่ามากๆเอาไว้ตัดหญ้าบริเวณบ้าน